นี่ ผักสดลวกผักกระเดา ผักกระถินฝรั่ง ดอกโคลฟเวอร์ ตีนตุ๊กแก กินกับลาบหมูพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วจ้า มาแซ่บๆยั่วๆนำกัน ต้นผักกระเดาอยู่อั่น ฮั้วแม่นิดเด้อจ้ะ พูน พูนอยู่เทิงพูนเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวแม่นิดสิปีนข้ามรั้วไปเก็บผักกระเดา เขาเอิ้นว่าลักข้ามรั้วจ้ะ เดี๋ยวแม่นิดสิพาปีนเด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ คลิปอยู่บ้านจ้ะ อันคือบ่มีผู้ใดเบิ่งลูกเนาะ แม่นิดก็เลยบ่ได้ออกไปเก็บผัก แต่ว่าแม่นิดอยากกินนั่นลวกผักกระเดากินกับลาบหมูจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งจ้ะพี่น้อง แม่นิดสิพาปีนไปเก็บผักกระเดาบ้านบ่ได้ ก็เก็บผักอยู่ในสวนไปกินกับลาบ พี่น้องอยากกินลาบ อยากกินนั่นลวกผักกระเดา กับลาบ ผักอัน สะระแหน่ม่วงจ้ะ เก็บแค่นี้ละ เก็บไปกินกับลาบ นี่เอาตัวนี้ไปใส่ลาบหมู พอแล้ว เดี๋ยวไปเก็บผักกระเดากันจ้ะพี่น้อง ต้นผักกระเดาอยู่อั่น ฮั้วแม่นิดเด้อจ้ะ พูน พูนอยู่เทิงพูนเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวแม่นิดสิปีนข้ามรั้วไปเก็บผักกระเดา เขาเอิ้นว่าลักข้ามรั้วจ้ะ เดี๋ยวแม่นิดสิพาปีนเด้อจ้า นี่พี่น้อง ผักกระเดา ผักกระเดาฝรั่ง โอ้ย นี่ โอ้ ฝั่งพุ้นเขาเจ้าตัดกิ่ง เขาเจ้าตัดออก แป๊บนึง กระถินหวานพี่น้อง แม่นิดแซ่บ เอาไปกินกับลาบ มื้อนั้นกินกับป่นแซ่บแซ่บ นี่กระถินหวาน กินกับป่นแซ่บมื้อนั้นกินทีเดียวหมดเลย ก็เลยมาเก็บอีกจ้ะพี่น้อง นี่ ตั้งใจมาเอาอันนี้ล่ะ เพราะว่าเวลามีแค่ชั่วโมงเดียว ย่ามาเบิ่งให้ มาเบิ่งลูกให้ ก็เลยสิเฮ็ดลาบ นี่พี่น้อง แม่นิดมาเจอโคลฟเวอร์จ้ะ ดอกโคลฟเวอร์กินได้พี่น้อง โคลฟเวอร์ เดี๋ยวแม่นิดสิเอาชื่อขึ้นให้เบิ่งเด้อ มีทั้งโตสีขาวและสีชมพูจ้ะ นี่ กินได้จ้ะ โคลฟเวอร์ นี่ นี่พี่น้อง ด้วยแม่นิดสิกินลาบหมู แม่นิดเก็บหญ้าตีนตุ๊กแก ผักตีนตุ๊กแก ยอดอวบๆเลยพี่น้อง ไปกินกับลาบแซ่บ ผู้ใดอยากลวกก็ได้เด้อจ้ะ ใครอยากลวกก็ลวก แต่กินสดได้คือกัน ในหนังสือบอกกินสดได้จ้า นี่ ต้มน้ำลวกผักสะเดาจักหน่อยจ้ะ ใส่เกลือ เดี๋ยวล้างผักเลย ผักที่เก็บมาจากสวนเนี่ย ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้ผักแป้นพี่น้อง ปลูกใส่กระถางไว้ นี่ผักกระเดาจ้ะพี่น้อง บ่เก็บมาหลายดอก เก็บพอกิน แต่มันมีบ่หลายนะ มันมีแค่นี้ เพิ่นฝั่งตรงข้าม เขาตัดออกจ้ะพี่น้อง เขาตัดทุกปี แม่นิดไปเก็บประทันนี่สะระแหน่สิมาใส่ลาบจ้ะ อันนี้สะระแหน่กินแกล้มเนาะ นี่จ้า ผัก สดๆนี่จ้าพี่น้องแม่ Nid สิลาบหมูจ้า British pork loin ว่าซั่น สิลาบหมูกินกะลวกผักกะเดา ข้าวเจ้าจ้ามื้อนี้ หุงข้าวเจ้าไว้แต่เมื่อวาน ว่าสิกิน นึ่งข้าวเหนียวนั่นล่ะแต่บัดที่นี่ ถ้าบ่กินมันก็สิถิ่ม ก็เลยกินกับข้าวเจ้าซะ บ่ได้กินโชว์เนาะพี่น้อง กูดที่ไปเก็บมาจ้ะใบบักกูด โอ้ย กับข้าวบ้านๆเด้อพี่น้อง บ่ได้เป็นเชฟ เดี๋ยวเด็ดสะระแหน่จ้ะ ใส่เน็ดนิดนึงเพราะให้กลิ่นหอม นี่พี่น้องต้มน้ำละอันลวกจ้ะ พอแล้วสับนี่พอแล้วไม่ต้องลวก อันนี้ลายปิดไฟ นอกน้ำเย็นจ้ะ ลวกแล้วก็นอกน้ำเย็น นี่ผักกินกะลาบจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราคั่วหมูกันเลยจ้ะพี่น้อง ใส่รสดี ให้มีน้ำนัว นี่ ผักสดลวกผักกะเดา ผักกระถินฝรั่ง ดอกโคลฟเวอร์ ตีนตุ๊กแก กินกับลาบหมูพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วจ้า มาแซ่บๆยั่วๆนำกันพี่น้องเมนูมื้อนี้ของแม่ Nid เด้อนี่ นี่ผักที่ไปเก็บมาเดี๋ยวมากิน จ้าคลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปกินก่อนเด้อพี่น้อง ไปกินข้าวก่อนข้าวเช้าข้าวเที่ยงจ้าพี่น้องนี่ผักแม่ Nid ไปเก็บมาจ้าเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้าพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า